เปิดระบบป้องกันตัว ทุกครั้งที่จะมีการ brainstorm กันเนี่ย ทุกครั้งที่จะมาระดมความคิดกัน ทุกคนก็จะโอเค เปิดระบบป้องกันตัว เราไม่แสดงความคิดเห็นมากเกินไป กันกันกันตัวเองไว้มากเกินหรือเปล่า ในความรู้สึกครูอ่ะ เอ๊ะทำไม มันมันดูแล้วมันก็ มันเหมือนแต่ละคนก็เข้าไม่ถึงกัน นะคะ ครูไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้น อืม ไม่รู้ว่าในใจของแต่ละคนยังมีเรื่องอะไรคาใจอยู่หรือเปล่า มันถึงได้ เข้าถึงกันได้แค่ผิว แค่ไปแตะแค่นี้ แต่มันกระเทาะเปลือกไม่ได้อะ มันยังไม่กระเทาะเปลือกอะ แล้วโดยเฉพาะวีคนี้เรามาถึงวีคที่เจ็ด สำหรับ สามคนนี้ซึ่งเผอิญโชคดีว่าได้อยู่ด้วยกันตลอด ได้เข้ารอบมาพร้อมกัน และได้อยู่ด้วยกันไม่มีใครออกไปก่อน ก็เป็นโชคดีของเราสามคนนะคะ แต่ครูอยากให้มองถึงคนอื่นเขาด้วย นะคะ ว่า เอ้ย แล้วเนี่ย นี่ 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 มิกกี้นี่ยังมาอยู่ทางนี้ได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่อยู่แล้ว และสี่คนนี้ เขาเหมือนยืน ยืนเดียวอยู่คนเดียวอะ นี่คือภาพที่ครูมองมาไง เราอาจจะบอก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ในใจเราอาจจะค้าน นะคะ ว่า เอ้ย เราก็ เราก็เต็มที่แล้วนะ เราเข้าไปเต็มที่แล้วนะ แต่ภาพที่มันเห็นน่ะ มันไม่ ไม่เป็นอย่างนั้น นะคะ ครูยังรู้สึกว่าในเวลาที่เราแบบเริงร่าสนุกสนานกัน มันยังมีอีกบางคนไปนั่งแบบ หมดอะไรตายอยากอยู่ตาม มุมต่างๆในบ้าน ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ไง เพราะว่าเรา เรามี มี มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นที่เฉพาะของเราอยู่ เราก็ เอ้ย เราก็เฮฮากันได้อยู่แล้ว มันก็ทำให้มองไม่เห็นคนอื่น นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่า ทางฝั่งสี่คนนี้ ก็ต้อง เปิดตัวเองเข้าไปหาเขาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะรอให้ คือมันการสื่อสารมันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อสองฝ่ายมันต้องตอบ ตอบกันน่ะ มันต้องตอบรับกันน่ะ มันตบมืออ่ะ มันตบข้างเดียวไม่ดังอ่ะ นะคะ นั่นคือสิ่งที่ ครูอยากเห็น เพราะว่า รายการนี้ ไม่ได้ตัดสินแค่การร้องเพลง คนดู เขาดูหมดทุกอย่าง ดูการใช้ชีวิต ดูความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันในบ้านด้วย พฤติกรรมของเราในบ้านด้วย มันเป็นตัวตัดสินให้เราว่าเราได้อยู่หรือไม่ได้อยู่เหมือนกัน นะคะ วันนี้อยู่ที่พวกเราแล้ว ว่าจะทำให้ เอ เอฟ ห้า ปีนี้ ถูกจดจำด้วยเรื่องอะไร อาจจะถูกจดจำว่าเป็นรุ่นที่ไม่รักกันเลยที่สุดตั้งแต่เคยดูมา อยู่ที่พวกเรา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ครูมีความรู้สึกว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ขาดการ create ส่วนตัวมากที่สุดตั้งแต่ดูมา ทุกคนรอให้ครูเดินจูงมือพาไปทางนู้นเจอพาไปซ้ายไปขวาไม่มีใครคิดอะไรเองเลยเหรอ ครูไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะระบบป้องกันตัวด้วยหรือเปล่ามันทำงานตลอดเวลาหรือเปล่า ทำให้เราไม่กล้ากระเทาะเปลือกตัวเองออกมา ไม่กล้าที่จะหลุดออกมาจากจากสิ่งที่หุ้มเราอยู่ ซึ่งมันทำให้โชว์ของเรา ไม่ประสบความสำเร็จ นะคะทั้งที่เราเข้ามาวีคที่ นี่วีคที่เจ็ดแล้วหกสัปดาห์ที่ผ่านมาลองนับดูสิว่ามีกี่เพลงที่ประสบความสำเร็จ คือบางทีเราดูแค่ ตรงซีดีที่บ้านเนี่ย มันมันไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ลองทบทวนตัวเองตอนที่นั่งดูเพื่อนโชว์ น่าจะได้เห็นบ้างน่าจะรู้สึกได้ว่า อันไหนบ้างที่มันจืดสนิทอะ แล้วทำไมปล่อยให้มันเกิดอย่างนั้นตลอดอะตั้งหกสัปดาห์แล้วอะ มันเกิดจากอะไรอะนะคะ คือ ความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ เวลาครูถามหรือใครๆถามเราก็จะบอกว่าเราอยากจะมาพัฒนาตัวเองอยากจะมานู่นนี่ แต่ครูไม่เห็นนะ หรือเห็นก็เห็นน้อยจนแบบไม่น่าเชื่อ ทำไมมันน้อยขนาดนี้ เพราะว่าผลของการแสดงการโชว์ของเราทุกครั้งเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลแต่พวกเราคนเดียว ส่งผลไปถึงครูที่สอนในคลาสต่างๆด้วย นะคะ การที่เรานั่งอยู่ที่บ้านนี้กันเฉยๆนั่งรอเวลาให้ครูเขามาสอนเนี่ย ต้องบอกว่าครูแต่ละคนที่มาเนี่ย หนึ่งเขาต้องทำการบ้านก่อน วีคนี้เพลงอะไรต้องไปฟังเพลง ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะได้โจทย์ช้ากว่าครู voice เพราะครู voice เนี่ยจำเป็นต้องได้ก่อน เพื่อที่จะต้องเอาเพลงไปไปฟัง เพราะบางเพลงครูเขาก็ไม่เคยฟัง ก็ต้องไปไปฟังมาไปแกะมาเพื่อที่จะมาสอนเราได้ ต้องฟังทุกเพลงนั่นแหละเผื่อเผื่อสมมุติว่าครูสอนรอนแล้วครูไม่ได้สอนปั๊มเนี่ยแล้วปั๊มมาถามครูครูก็ต้องตอบได้ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องฟังหมดอ่ะ นะคะ เหมือนกันครูครู dance ก็เหมือนกัน ทุกคนก็ต้องทำการบ้านมาครู acting ก็เหมือนกัน นะคะ แต่ตอนนี้พอมันมีความผิดพลาดขึ้น ในคอนเสิร์ตเรา หรือมันจ่อยหรือมันไม่สนุกเท่าที่คิดอะ ผลกระทบมันก็ไปถึงครูด้วย ครูทุกคนซึ่งเขาเขาครูเชื่อว่าทุกคนครูทุกคนทำการบ้านมาอย่างดี เพื่อที่จะมาสอนพวกเรา ไม่ใช่แค่มาสอนมันต้องมีฝ่ารถติดมา ทั้งๆที่แบบบางคนเนี่ย ต้องทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ เพื่อมาเข้าคลาสนี้ตอนดึก ก็อยากให้เห็นใจครูทุกคนเขาด้วย แล้วทำ เพื่อครูเขาบ้าง นะคะ คือ ครูเขาให้ใจกับพวกเราแล้วอะ แต่พวกเราก็ยังแบบ อย่างที่ครูบอกคือรอให้ครูเขาจูงไปซ้ายไปขวา เหมือนที่พูดเมื่อวานนี้เรื่องเรื่องว่า มันเหมือนเวลาคนเขาเขียนสคริปต์ให้เราพูด คำพูดที่มันไม่เข้าปากเราอะ มันก็จะไม่ธรรมชาติมันก็จะออกมาแข็ง เหมือนกันในโชว์ก็เหมือนกันอะไรที่มันไม่ใช่มาจาก ไม่มีเราเลยอะสมมติไม่มีไม่มีความเป็นเราอยู่เลยเงี้ย มันก็จะจืด ออกมาก็จะกร่อย กี่เพลงกี่เพลงก็กร่อย นะคะก็ ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบซีซั่น ถ้าเราอยากให้เขาจดจำเราในทางที่ ดีเป็นที่น่าจดจำว่าโอ้โหซีซั่นนี้ก็ พอครึ่งหลังนี้โอ้โหถีบตัวได้แบบพุ่ง ทะลุ ทุกคนทะลุหมดได้หมด นึกว่าจะจ่อยทั้งซีซั่นเอ้ยมันก็มีดีเหมือนกัน